สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราทำ quest ส่วนแรกกันไปแล้ว คลิปนี้เราก็ไปลุยทำ quest ส่วนที่ 2 กันบ้างดีกว่านะ ในส่วนที่2เนี่ยจะมี quest ซ้ำ3อันนะครับ แล้วก็ quest ที่ทำได้ครั้งเดียว 3 อัน เราไปทำ quest ครั้งเดียวกันดีกว่าครับ ที่ที่เราต้องไปเนี่ยก็คือหมู่บ้านฟลอรินนั่นเองนะครับ มาถึงเนี่ย quest แรกที่ผมกดนำทางมา ปรากฏว่า NPC จะเป็นตุ๊กตาหมีตัวหนึ่งนะครับ พอเรากดคุยเนี่ยมันจะยังรับ quest ไม่ได้ วิธีก็คือเรากดตัว Y ขึ้นมา แล้วก็รับใบแปลงร่างเป็นผีฟักทองมานะครับ พอกดใช้เนี่ยมันจะพาเราไปจุดที่ใช้ใบได้ ซึ่งมันจะเป็นหน้าเมืองฟลอริน จริงๆมันก็จะมีอีกจุดด้วยคือแถวแถว NPC หัวหน้าหมู่บ้านนะครับ บอกเลยว่าพอเราแปลงร่างแล้วเนี่ยเราเดินช้าลงมากๆ กว่าจะเดินจากจุดนี้ไปหาตุ๊กตาหมีตัวนั้นเนี่ยมันไกลมากเลยนะครับ ผมเลยแวะมารับ quest กับหัวหน้าหมู่บ้านก่อนละกัน ซึ่งไอ้ quest ที่รับกับหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยครับยังไม่ต้องแปลงร่างมาก็รับได้เหมือนกันนะครับ พอรับมาปุ๊บเขาจะให้เราไปหาชาวบ้านที่กลายร่างเป็นตุ๊กตา มันก็จะมี 3 จุดให้เราไปลองหานะครับ จะมีจุดเดียวที่ถูก ทุกจุดเนี่ยจะเป็นตุ๊กตาหมีหมดเลยเนาะ ผมมีเทคนิคให้นะครับสำหรับคนที่อยากหาด้วยตัวเอง ก็คือเรากลับร่างเป็นคนไปวิ่งหาก่อน ตัวที่มันต้องการให้เราหาเนี่ยชื่อว่าชาโร่ เราก็วิ่งไปหาดูนะครับ ถ้าเจอเนี่ยมันก็จะกดคุยได้ มีชื่อบอกด้วยตอนจะกดคุยนะว่ามันชื่ออะไร พอเราเจอแล้วเนี่ยเราค่อยไปแปลงร่างมาแล้วก็ค่อยกลับมาคุยเพื่อให้ quest มันขึ้นอีกทีนะครับ ส่วนถ้าใครขี้เกียจหาเองก็ตามผมมาเลยครับ ชาโร่มันจะแอบอยู่หลังต้นไม้ใกล้ๆจุดแปลงร่างเลยนะ พอเราคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับร่างเดิมแล้วก็วิ่งไปส่ง quest ได้เลยเนาะ มันก็จะมีอีก quest หนึ่งนะครับที่รับจากหัวหน้าหมู่บ้านได้ แต่ว่า quest เนี้ยมันจะให้เราไปฟาร์มข้าวสาลีภาคเหนือ ไว้ค่อยไปกันทีหลังละกันนะครับ เราไปรับ quest แรกที่อยู่ไกลๆกันก่อน มันก็จะทรมานหน่อยๆนะที่ต้องแปลงเป็นผีฟักทองแล้ววิ่งไปรับ quest 190 เมตรเนี่ย ตอนเป็นคนนี่ใกล้ๆนะครับ พอเป็นผีฟักทองนี่มันไกลจัดๆ ตุ๊กตาหมีเนี่ยจะให้เราไปหาเพื่อนตุ๊กตาหมีของเขา 4 ตัวนะครับ ชื่อโรซี่ วินซี่ เมอร์ซี่ แล้วก็โฮซี่ ใครที่อยากหาเองเนี่ยใช้วิธีตามที่ผมบอกไปแล้วเลย คือแปลงร่างกลับก่อนเป็นคน แล้วก็ไปวิ่งหา ถ้าเจอแล้วเนี่ยค่อยแปลงร่างเป็นผีฟักทองแล้วก็ไปคุย ใบ้ให้นะครับว่า 4 ตัวเนี้ยอยู่ในเขตเมืองฟลอรินหมดเลย จะไม่ค่อยมีตัวไหนออกไปไกลมากนะครับ ส่วนใครที่หาเองแล้วแต่ไม่เจอสักทีก็ตามผมมาเลยครับ ตัวแรกที่ผมเจอเนี่ยคือเมอร์ซี่นะ เดินไปทิศเหนือจากจุดแปลงร่างนะครับ สักพักหนึ่งก็จะเจอเขาแอบอยู่ ตัวต่อมาโฮซี่นะครับ อยู่บนหลังคาบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเลยนะ ที่มีบันไดให้เราเดินขึ้นไปได้ ไปแปลงร่างตรงหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็เดินมาไม่ไกลมากนะครับ ตัวต่อไปนะโรซี่นะครับ ตัวนี้จะแอบอยู่ทางซ้ายของคอกม้าข้างหลัง NPC การค้านะครับ แปลงร่างหน้าหมู่บ้านแล้วก็เดินลงมาทางทิศใต้สักพักก็จะเจอเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยวินซี่นะครับ มันจะแอบอยู่ในสวนข้างบ้านที่มีการซักตุ๊กตากันอยู่นะ เราไปแปลงร่างตรงหน้าหมู่บ้านแล้วก็เดินมาก็ไม่ไกลมากครับ พอคุยครบ 4 ตัวเท่านี้ก็กลับร่างเดิมแล้วไปส่ง quest ได้นะ ยังดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องแปลงร่างแล้วก็เดินมาส่ง quest ด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่งั้นบอกเลยว่าขี้เกียจสุดๆ ส่วน quest ซ้ำอีก 3 quest ก็ถ้าใครอยากทำลองรับมาทำได้นะครับ แต่ว่าผมขอผ่านไปเลยแล้วกัน ทีนี้จะยังเหลืออีก quest หนึ่งนะที่ต้องมาที่ฟาร์มข้าวสาลีภาคเหนือ เขาจะให้เราแปลงร่างเป็นผีฟักทองมาหลอก NPC 2 ตัวนะครับ เราก็แปลงร่างแล้วก็เดินมาหลอกทั้ง2 NPC ให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับไปส่ง quest กับหัวหน้าหมู่บ้านอีกทีเนาะ หน้าตาของรางวัลที่เราได้มาก็จะประมาณนี้ครับ ตุ๊กตาหมีกับกระต่ายแล้วก็ฟักทองภูตดำสำหรับวางไว้ในบ้าน เอาจริงๆก็ดูหลอนอยู่นะ ยิ่งฟักทองภูตดำมันโอ้โหตามันจะแดงไปไหนวะนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ แล้วอย่าลืมไปทำ quest รับของฟรีกันล่ะ ใครมีความเห็นอยากแชร์สงสัย หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ ลากันไปด้วยภาพที่ผมไปลองถ่ายมาเนาะบรรยากาศในฟลอริน ไว้เจอกันครับ และอย่าลืมติดตามกันนะ